มาดูไอ้หนุ่มที่คนทั้งประเทศชาติกำลังก่นด่า ว่าทำให้ภาพลักษณ์คนไทยนักท่องเที่ยวไทยเสียหายตกต่ำ มันออกมาตอบโต้ว่าอะไร มันบอกว่าคนที่ด่ามันเนี่ย มึงเคยทำความดีอะไรบ้างไหม พูดเองก็ไม่ถึงเนื้อหนังมังสาของหัวใจ ฟังจากปากของเขาเองก็แล้วกันครับ
คนที่ด่ากูอ่ะมึงเคยทำความดีมั้งไหม กูถามหน่อยดิ มึงเคยบริจาคเคยช่วยเหลือสังคมไหมเคยออกไปทำอะไรกับสังคมหรือเปล่า
กูเคย เพราะฉะนั้นกูด่าได้แล้วใช่ไหม ถ้ากูเคยทำความดีถ้ากูเคยบริจาคกูถึงจะด่าได้อย่างนั้นเหรอ ไอชิบหาย มึงเอาตรรกะอะไรมาใช้ พอดีลูกศิษย์ผมถามมาเมื่อคืนนี้ เช้าวันนี้ก็เลยโพสต์ไว้ใน Facebook ปูจิตรกรบุษบา เมื่อลูกศิษย์พระดาบทถามครูปูว่าอินฟลูเอนเซอร์คนดังที่ขึ้นไปถอดเสื้อเต้นบนหลังคารถที่ญี่ปุ่นผิดอะไร ครูปูจึงค่อยๆตั้งประเด็นให้ลูกศิษย์ตอบทีละข้อว่า สถานที่นั้นเป็นพื้นที่ส่วนตัวหรือที่สาธารณะ ลูกศิษย์ตอบว่าที่สาธารณะ ถามต่อว่าใครใช้งานพื้นที่ดังกล่าวบ้าง ลูกศิษย์ตอบว่าคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว เขาเหล่านั้นใช้งานอย่างไร ลูกศิษย์ตอบว่าคนท้องถิ่นจอดรถเพื่อเข้าซื้อของในร้านสะดวกซื้อนักท่องเที่ยวถ่ายรูปร้านสะดวกซื้อที่มีวิวภูเขาไฟฟูจิอยู่ข้างหลัง ถามอีกว่าเขาเหล่านั้นต้องการเห็นคนถอดเสื้อเต้นบ้าๆบอๆอยู่บนหลังคารถณจุดนั้นไหม ลูกศิษย์ตอบว่าไม่ต้องการ ถามอีกว่ามีสถานที่สาธารณะใดบ้างที่เราถอดเสื้อได้ในขณะที่คนอื่นเขาแต่งกายมิดชิด ลูกศิษย์ตอบว่าชายทะเลสระว่ายน้ำฟิตเนสสนามกีฬาหรือในบ้านเราเอง จึงถามลูกศิษย์ว่าไอ้คำถามทั้ง5ข้อที่ผ่านมาเนี่ย มีสักข้อหรือยัง ที่อินฟลูคนนั้นทำสิ่งที่ถูกต้อง ลูกศิษย์ตอบว่า ยัง คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ มีใครได้ประโยชน์อะไรจากการทำคลิปถอดเสื้อเต้นบนหลังคารถในจุดชมวิวยอดนิยมของประเทศญี่ปุ่นบ้าง ลูกศิษย์ตอบว่าก็ตัวเขาเองไงครับ ได้รับความสนใจมีคนคลิกดูคลิป ไม่ว่าจะเพื่อสนุก สังเกตการสอดรู้สอดเห็นหรือตำหนิติเตียนล้วนกลายเป็นประโยชน์ส่วนตัวของคนคนเดียวทั้งสิ้น จากยอดการรับชมซึ่งมีค่าตอบแทนจากแพลตฟอร์มต่าง ผมจึงบอกว่าการหาประโยชน์ส่วนตัวเพื่อตนคนเดียวโดยไม่สนใจกาลเทศะวัฒนธรรมสังคมความรู้สึกของคนอื่นข้อกฎหมายชื่อเสียงหรือภาพลักษณ์ของประเทศ การสร้างทัศนะอุจาดหรืออุบาทณจุดที่คนอื่นต้องการมุมถ่ายภาพที่สวยงามเป็นสิ่งที่พึงกระทำหรือไม่ ลูกศิษย์ตอบว่าไม่ ถามย้ำว่าเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิด ลูกศิษย์ตอบว่าผิด ถามว่าผิดตรงไหน ลูกศิษย์ตอบว่าผิดทุกตรงที่กล่าวมา ถามอีกว่าพอจะมีสิ่งที่ถูกอยู่บ้างไหม ลูกศิษย์บอกว่าถูกใจ ก็เลยถามว่าถูกใจใคร ลูกศิษย์ตอบว่าตัวเขาเองไงครับคนที่ชอบดูคลิปแปลกๆที่ไม่มีใครทำเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับ ถามต่อว่าแล้วเพราะอะไรถึงไม่มีใครทำล่ะ ลูกศิษย์ตอบว่าเพราะมันไม่ควรทำ ถามอีกว่าแล้วทำไมเขาถึงทำลูกศิษย์ตอบว่าเพราะเขาไม่สนใจว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำเขาแค่ต้องการคอนเทนต์ไปสร้างยอดการรับชมเพื่อแลกเป็นค่าตอบแทนเท่านั้น ส่วนคนที่ดูก็คิดว่ากูก็ไม่ได้เสียอะไรนี่หว่า จึงเกิดสังคมที่ตอบสนองนักสร้างคอนเทนต์เช่นนี้ให้มีที่ยืนในสังคมได้ ยิ่งด่ายิ่งดียิ่งด่ายิ่งดังยิ่งด่ายิ่งดู ค่าตอบแทนจากยอดการรับชมยิ่งเป็นของกู ผมจึงถามว่า หนูเห็นความเห็นแก่ตัวและการฉกฉวยของเขาแล้วหรือยัง หนูเห็นการฉกฉวยในสิ่งที่เขาเล่นกับความอยากรู้อยากเห็นของคนไหม หนูเห็นการล้ำเส้นเพื่อเงินและความนิยมนั้นไหม ถึงที่สุดเขาทำเพื่อใคร ต่อให้เขาจะเคยทำดีอะไรมาก่อนมันก็คนละเรื่องกับการกระทำครั้งนี้ อย่าเอาความดีเดิมๆมาลบทิ้งความผิดความชั่วในการกระทำครั้งอื่นๆ เพราะความดีทำเมื่อไหร่ก็ดี ความชั่วทำเมื่อไหร่ก็ชั่ว ความผิดทำเมื่อไหร่ก็ผิด ความดีจึงไม่ใช่ใบอนุญาตให้ทำความผิดได้ เมื่อรู้ว่าความดีเป็นสิ่งที่ดีจงตั้งใจทำแต่สิ่งที่ดีเสมอไป อย่าทำสิ่งใดที่บั่นทอนความดีที่เคยมีมาจะดีกว่า ใช้ชีวิตอย่างมีสติ กันนะครับ ดังนั้นเมื่อเห็นคลิปที่มันถามว่าไอ้พวกที่ด่ากูเนี่ยพวกมึงเคยทำความดีอะไรมาบ้างมึงเคยบริจาคเงินกันไหม ไม่ใช่แล้วล่ะ กูว่าสมองมึงพิกลพิการแล้วล่ะในเรื่องของการใช้เหตุใช้ผล ต่อให้เคยทำดีมามหาศาลก็ไม่สมควรจะขึ้นไปเต้นอยู่บนหลังคารถในจุดนั้น มันคนละเรื่องกัน และคนที่มาด่าคุณไม่จำเป็นต้องมีความดีเป็นใบอนุญาตขอด่า ถ้าสิ่งที่คุณทำถ้าสิ่งที่มึงทำเป็นความไม่ดี ออกจากปากมหาโจรหรือสมเด็จพระสังฆราชหรือพระอรหันต์ก็จะต้องชี้ได้ว่านั่นคือสิ่งไม่ดีนั่นคือความชั่วนั่นคือความผิดนั่นคือความไม่สมควรมึงไม่มีสิทธิ์มาถามเลยว่าคนที่ด่ามึงเคยทำความดีอะไรมา ขอเพียงเขาแยกแยะได้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรชั่วอะไรดีเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วโว้ย